เสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ มีภารกิจ ไปสำรวจ น้ำตก น้ำตกอะไรนะ
กวดกองครับ
กวดกอง น้ำตกกวดกองแถวโซน คลองพอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ไปกับทีมงาน ก็มีตัวที่เป็นรั้วกันช้างอยู่ด้วยนะครับ ด้านนี้ ก็ยังใช้ได้นี่ของ หอเฝ้าระวังช้างของหมู่แปดของพอก เราเข้าไปต่อ เราก็เรียบตาม แนว ภูกันช้างที่มีรั้วกันช้างอยู่ด้วย เรามาถึงจุดที่ อาจจะต้องเตรียมเริ่มเดินกันแล้วทีมงานครับ ไปแล้วครับตอนนี้ ไปแล้วครับ สมบุกสมบันแล้วทีนี้ระวังกิ่งไม้ด้วยครับ โอ้ย จุดที่ ชาวบ้านกำลังซ่อมท่อประปาของหมู่บ้านนะครับ ก็มาให้กำลังใจ ทีมงานหมู่บ้านกันนะครับ ใช้แรงเยอะเริ่มขึ้นที่สูงชันแล้วครับ ไปเดี๋ยวหน้าไปก่อน เดี๋ยวให้ตามไป โอเค เดี๋ยวให้ทีมงานของเราตามไปครับ โอเค
อาหารด้วยค่ะ
โอ้โอ้แล้วก็ขึ้นเนินอีก ก็ประสบปัญหาเส้นทาง รถไถผ่านไม่ได้ ตรงนี้มันจะเละจัดนะครับ แล้วก็มันไปยอดขานออกนะครับเรามาดูว่าขึ้นรอดไหมเราต้องขึ้นผิดทาง เออไม่ผิดทางโอเคแล้วใช่ต้องรับต่อ โอเคไปไป
ตอนระเบิด ตอนระเบิดอาจารย์มาอยู่ยังเจ๊องเจ๊แม่แม่เจ๊องคายอ่ะ ยังไม่มาเน้องระเบิดที่เมืองไทยนะ
ตอนที่เราต้องเดินกันแล้ว ตอนนี้ ป่าฝ่าดงเข้าไป ตามกันไปเรื่อยๆระหว่างทางที่เรามาก็จะเห็นท่อนะครับ เป็นท่อประปาของหมู่บ้าน น้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนัก เสร็จแล้วเข้าไปข้างใน เรามาถึงจุดที่ น้ำตก เริ่มนะครับ ตรงนี้มันจะขุ่นหน่อย ค่อยๆลง โอเค เรียบร้อย โอเคครับ ถึงเวลาเราต้องข้ามน้ำแล้ว ก็ต้องทนเปียกหน่อยแล้วกัน นะ ไม่ได้เตรียมบูทมานะครับ มาเลย โอ้โห เดี๋ยวที่ไม่อื่นจะตามมาครับ ผมข้ามไปฝั่งนู้นก่อน ไม่ลื่นเลย โอเคฮะ เดี๋ยวค่อยข้ามมากันนะ เรา
เมื่อคืนนะ
จริงๆซาโลมอนคู่นี้ใช้ดีมากเลยนะครับมันไม่เปียกเลยตอนนี้แต่ว่ารอบนี้น่าจะเปียกแล้วดูท่าทาง
หนูลงได้ค่ะแต่ว่ามันจะ
เดี๋ยวเราพักตรงนี้ เดี๋ยวเราพักเที่ยงตรงนี้ น้ำตกกวดกองนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวนี่ระยะทางนะทั้งรถไถทั้งเดินมาเนี่ยประมาณหกกิโลกว่าเนี่ย โอเคครับ ไปเดี๋ยวเตรียม เอาโดรนขึ้นเก็บภาพกันดีกว่าพวกเรา ดู เออรองเท้าพี่ยังดีกว่าอีก อันนี้ไม่ไหวอันนี้มันไม่เกาะลื่น อันตราย โอเค อันนี้น่าจะยังโอเคกว่า เดี๋ยวถอดรองเท้าไว้นี่ก่อนเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน โอเคครับ ก็ มาถึงจุดที่ สุด สุดทางที่ว่าปลายท่อน้ำสุดสุดทางปลายท่อน้ำเนาะปลายท่อเนาะปลายท่อ ปลายท่อของหมู่แปดกับหมู่สิบแปดที่ใช้น้ำนะครับน้ำตก กวดกองนะครับ อืม นะครับตอนนี้สี่ดวง ใกล้แล้ว แบตจะหมด เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ เดินกลับ เดินกลับไปก่อน ลาก่อนนะจ๊ะน้ำตกกวดกองจ๋าโอ้ถึงจุดที่เรากินข้าวแล้ว สวยมากเลย อ๋อ อ๋อยอด ยอด อาหารมื้อกลางวันมื้อนี้ครับ หมู แล้วก็ข้าวเหนียว นี่ ข้าวเหนียวหมูพร้อมกับหมู เดินมาได้ประมาณแปดกิโลแล้วเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงกันดีกว่า
หัวหอยนี่สุดยอดเลย
อ่ะพี่เขายังไม่ได้บ้าง ต้มไก่ต้มไก่
บรรยากาศของเรานะครับ โอ้โหสุดยอดเลย ไปถึงเวลาพวกเราเดินทางกลับนะครับ รถไถทั้งสองคัน แล้วก็เดี๋ยวเราเข้ากลับคันเก่าครับ ผู้ช่วยบนครับไป ลงแล้วพี่น้องโอ้ย โอ้ยโอ้ย ลงเดินนะที่รถไถมายากหน่อยนะครับต้องลง ลงเดินกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันช่วงนี้ เยี่ยม รอดรอดรอดมาถึงจุดที่เป็น จุดพักน้ำนะครับ
พักนี่อ่ะ
เป็นบ่อพักน้ำจากน้ำตก ที่เราไปดูมาที่น้ำตกกวดกองเมื่อกี้ ก็ท่อจะพามาถึงจุด บ่อพักน้ำด้านนี้นะครับพักน้ำขุ่น
เต็มท่อนี่
ๆได้เลยนะเนี่ย บ่อพักน้ำเนี่ย
เต็มท่อเลย
ท่อเลย มาเต็มเลยเนี่ยมาเต็มรอยที่ ช้างสามารถมาใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นสิ่งยืนยันได้ว่า คนก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ช้างป่าของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวเราก็ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับที่ชุมชนนะครับกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว ร่วมกันนะในการแก้ไขปัญหา น้ำนะครับในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวของเราเองนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยม
แล้วก็ตชดเนี่ยครับ แล้วก็ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยเข้ามาสำรวจแล้วเดินจากเดินจากข้างล่างขึ้นมาแล้วมาสำรวจตรงนี้ถ้าถ้ามันทำได้มันประโยชน์มันหลายอย่างมากเลยเพราะว่าเป็นที่พักน้ำและน้ำอาจจะไหลลงคลอง
ไปครับลุยกันต่อครับเดินทางกลับสู่ที่ตั้งกันครับ โอ้ มาดูตัว โซน เฝ้าระวังผลักดันช้างนะครับ ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ โซนที่เป็น ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบไปเดี๋ยวลงไปดูกัน โอเคไป ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับเขาเรียกว่าเป็นแนวต้านกันช้างออกจากป่าครับ ของเดิมก็เป็นคูกันช้างแล้วก็มี รั้วกันช้างด้วยที่เป็นลักษณะนี้ ก็ด้วยกันนะครับระหว่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวแล้วก็ชุมชนนะครับ
อะไรนะ
ใช่ไหมต่อให้กฐินเทพาพาดมา แมคโครอ่ะกวาด ไม้
ไหนไม่ต้องตีออก
ออก ว่างๆแล้วก็ตักดินขึ้นมาแล้วก็ตั้งไว้ข้างบน
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วก็เอาบดอัดอีกทีนึง
ครับรถบด
ก็คือมันก็จะทำให้ตรงนี้ลึกขึ้น
ลึกขึ้นแล้วก็มองเห็น
แล้วก็มีที่รถวิ่งเออโอเค
แล้วเรามองเห็นบางทีมันมืดมองไม่เห็นข้างทาง
งั้นโอเคพี่ผมเห็น
ของของพี่ไดสิบกิโลป่ะ
ทางรถมันจะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
คือมันเป็นร่องแบบโหเดินขึ้นมาจริงๆมันต้องมี buffer zone
ค่ะ
แต่ buffer zone อาจจะเป็นข้างในก็ได้และข้างในอ่ะจะต้องเป็นที่ที่ ติดกล้องอินฟราเรดหรือกล้องอะไรที่เป็นสัญญาณเตือนว่าช้างถึงโซนนี้แล้วติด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 เดียวพรวดเดียวออกไปโผล่ไปทะลุนู่นเลยกว่ากว่าทีมงานจะมาถึงก็ไม่ทันแล้วครับนู่นเข้าหมู่บ้านแล้ว
ค่ะ เออสิบนาทีนี่ไปไกลเลยใช่ไหมคะ
ไปไกลเลยอืมโอเค
สิบนาทีนี่ไม่ธรรมดา